สวัสดีค่ะคุณคะกิจกรรมตีบอลกับวิธี Meztli ไม่ใช่แล้วคุณ <laughs> คุณคะมันชื่อกิจกรรมเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตีบอลตามจังหวะ Meztli เนาะคุณสำหรับอันนี้เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาในส่วนของสองห้องนะคุณก็คือห้องที่ท่วงทำนองแผดเผากระแทกหลายชั้นนะคะมีบอสอีกแล้วเราไม่ค่อยชอบบอสเลย <laughs> ไม่ชอบเพนกวินเลยคุณเสร็จแล้วเดี๋ยวอ่ามันจะมีอีกห้องนึงซึ่งตอนนี้อ่าตอนที่เราเล่นห้องแรกอะมันยังไม่ได้ปลดล็อกแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวตอนที่คลิปมันลงมันจะรวมกันมาทีเดียวเนาะสำหรับห้องที่ท้าทายตีบอสยังไงก็ต้องถึง สามพัน คะแนนเช่นกันแล้วมีรายละเอียดของบอสจังหวะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้อ่านก่อนจะได้ไม่ต้องไปอ่านตรงข้างในห้องห้องต่อสู้เนาะคุณตรงนั้นมันไม่มีเสียงคุณบอสจังหวะนี่ชื่อว่า Searing Lava Bird นะคุณก็คือน้องน้องเป็นนกลาวาเขาจะปกป้องตัวเองด้วยบล็อกจังหวะรูปวงแหวนอยู่รอบตัวเราให้ใช้ประโยชน์จาก buff ที่ได้จากการทำลายบล็อกคลื่นเสียงเนาะเพื่อรับกระสุนไฟที่ได้รับการเสริมพลังในการโจมตีน้องได้เพิ่มขึ้นกระสุนไฟเนี่ยจะทำลายบล็อกจังหวะรูปวงแหวนรอบตัวบอสอย่างรวดเร็วโอ้อย่างนี้นี่เองและสร้างความเสียหายให้กับตัวบอสเอาชนะบอสจังหวะเพื่อชนะในการท้าทายในด่านนี้กติกาเต็มเพที่เพิ่มขึ้นมามีบอสจังหวะสองเนาะคุณแล้วก็น่าจะเป็นกระสุนไอร้อนไหมคะคือเออไฟกับน้ำเนาะคุณก็คือบอลธาตุไฟแล้วเปลี่ยนบอลให้เป็นธาตุไฟแล้วไปชนบล็อกธาตุน้ำมีหลอมสลายนะคะก็คือเราเป็นอ่าเป็นลูกบอลธาตุน้ำแข็งไปชนกับบล็อกธาตุไฟเนาะน่าจะเป็นอันนี้แหละคุณที่ที่เสริมเพิ่มมามีระเบิดก็คือเราบอลธาตุไฟไปชนบล็อกไฟฟ้าตอนแรกก็งงๆว่าเอ๊ะหรือว่าเราคือบอลบอลไฟฟ้าไปชนบล็อกไฟอันนี้บอลไฟฟ้าไปชนบล็อกไฟก็ได้เหมือนกันเนาะ แต่แผ่กว้างก็คือต้องเป็นลูกบอลลูกบอลกับอ่ากับตัวบล็อกที่เป็นธาตุนะคะตอนแรกเราก็งงๆอยู่นี่แหละคุณเดี๋ยวเราเข้าท้าทายกันเลยนะคะ เข้าท้าทายมาคุยกับคุณโทนี่อย่าลืมสวัสดีคุณเจเจไปไป อันนี้ก็ใช้อ่าทำลายบล็อกคลื่นเสียงบล็อกคลื่นเสียงก็คือบล็อกบล็อกอันนี้เนาะคุณที่เป็นแผ่นเสียงเพื่อรับกระสุนไฟเสริมพลังและใช้บล็อกธาตุไฟที่อยู่รอบๆตัวบอสเนี่ยใช้ปฏิกิริยา overload และกระจายเขาก็จะเป็นตัวธาตุไฟและธาตุไฟฟ้ามาให้เนาะคุณแล้วอ่าถ้าคุณ มีตัวธาตุลมเราก็แนะนำให้ใช้ตัวธาตุลมทำไมเขาแบ่งแยกตัวแบบนี้อ่ะฮะ <laughs> ทำไมอ่ะหรือว่าอ๋อเขาจัดเรียงธาตุให้อย่างนั้นเหรอคุณ ใช่ไหมคือเรียงเป็นธาตุลมเอ้าแล้วแล้วข้างล่างนี่ก็คือไม่อ๋อข้างล่างคือธาตุที่ไม่ค่อยได้ใช้นะคุณก็จะเป็นธาตุไม้กับธาตุหินเพราะว่าอ่า gameplay เนี้ยไม่ใช้นะคะเขาก็เลยแยกไว้ให้แบบเออเธอไม่ต้องเลือกนะอะไรประมาณนี้อืมถ้าเป็นตัวธาตุลมธาตุลมเราเออขายาวที่สุดก็จีนดันโจเอาเอาตัวขายาวไปนะคะมีเจ้าก็ได้เนาะคุณแต่เอาจินดันโจแล้วกันเนาะจะได้แบบอ่าวิ่งไปได้ไวขึ้นแต่ว่าเขาใช้แค่ overload กับกระจายคือถ้าคุณใช้แค่ตัวทดลองใช้ก็ได้เช่นกันนะคะไม่ต้องเอาตัวไปเพิ่มแบบเราก็ได้แต่ถ้าอยาก <laughs> อยากแบบเล่นเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ก็ใช้ใช้ตัวเสริมเนาะคุณ อ่าแต่มันมีบล็อกธาตุลมมาให้นะเพราะฉะนั้นถ้ามีบล็อกธาตุลมมาให้คุณก็แค่เปลี่ยนเป็นลูกบอลธาตุไฟหรือธาตุน้ำแข็งเออไม่ใช่น้ำแข็งธาตุไฟฟ้าก็พอนะคะ เขาเน้นเป็น overload และกระจายแต่ว่าถ้าคุณอยากใส่เป็นตัวน้ำแข็งมาเพื่อเพื่อทะลวงก็ได้เช่นกันนะคุณ นี่อันนี้ไม่ต้องอ่านแล้วเราข้ามไปเลยนะคะมาบอสยังไม่ยังไม่เกิด เริ่ม นี่แน่ เสร็จแล้วก็ ใช้เป็นไฟฟ้า ไฟฟ้าไปนี่ชิ่งไปหน่อยนึงแล้วน้องก็จะ โอ้โห น้อง ชน <laughs> ชนบอสพอดีเฮ้ยโอลลอน เอ่อทำลายอันนั้นเรียบร้อยแล้วโอเคโมลานี่ให้ให้ buff มานะคะเราก็เราก็ลูกบอลเราอยู่ไหนปะ <laughs> คุณ คุณเราหาลูกบอลไม่เจอ มาเปลี่ยนเปลี่ยนธาตุนะคุณเอา เป็นเอา <laughs> ชนบอสบอกว่าชนชนเราอีกแล้วอุ้ยอย่านะ ไม่ไม่ไม่โอเค ทีนี้เราเป็นลูกบอลธาตุไฟ เอามันมันเลยบล็อกขึ้นเสียงคือเราก็จะอยากจะทำลายมันนะแต่ว่า <laughs> มันแบบบอลมันอยู่ในนั้นไงเราเรียกบอลสำรองมาไม่ได้ไงตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่แน่ ได้แล้วยิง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 บอส ยิงบอสเลยคุณ <laughs> ยิงบอส ได้หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแต้มโอ้โหแล้วมันต้องบวกเวลาโอเคอย่างน้อยก็บวกเวลาไปใช้เวลาท้าทายไปเออ ใช้หนึ่งนาทีเองเหรอ <laughs> กิจกรรมนี้มันใช้เวลาน้อยเนาะคุณเดี๋ยวรวมกับอีกห้องนึงน่าจะพอดีเนาะระหว่างนี้เราก็รับรางวัลไปล่วงหน้าก่อนนะคะเราไม่ค่อยชอบบอสเจอห้องที่เป็นบอสเลยคุณมันเกือบจะไม่ถึงอ่ะแต่ว่าถ้าถ้ามันบวกยังไงบวกเวลายังไงก็ถึงเนาะคุณอย่าเล่น <laughs> อย่าอย่าลีลาเกินไปก็พออะไรประมาณนี้เนาะคุณในส่วนของห้องที่สี่นะคะห้องที่สี่เลยนะห้องที่ห้าแล้วคุณเวทมนต์แห่งการโยกลัดจังหวะนะคะเออันนี้คือเราเล่นอ่าวันที่หนึ่งใช่ไหมแล้วสองสามแล้วสี่ห้าใช่ไหมคุณเวทมนต์แห่งการโยกกระโยกโยกลัดโยกโยก <laughs> โยกลัดจังหวะนะคุณก็เป็นบล็อกทำลายบล็อกขึ้นเสียงเพื่อเพิ่มลูกบอลหนึ่งลูกเนาะใช้ปฏิกิริยาการกระจายและชาร์จไฟฟ้าเพื่อทำให้เกิดเอฟเฟกต์การทำลายล้างที่สอดคล้องกันแล้วก็ทำลายบล็อกจังหวะได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเขาก็แนะนำเป็นธาตุลมกับธาตุน้ำนะคะตัวละครที่ให้มาก็ตัวตัวที่เป็นโมลานี่กับมิสกิเนาะคุณใส่ไปแค่สองคนก็ได้แค่นั้นแหละคุณแล้วกติกา gameplay ไม่ได้มีกติกาอะไรอื่นเพิ่มเติมแล้วนะคะเป็นแค่คุณเอาเป็นบล็อกธาตุน้ำอ่าแล้วก็ดูว่าถ้าคุณจะเด้งไปถึงบล็อกธาตุธาตุธาตุอื่นธาตุไฟฟ้าอย่างเงี้ยเราใช้บล็อกธาตุลมก็ได้อะไรไม่ใช่คือหมายถึงเราเปลี่ยนเป็นตัวธาตุลมมาเพื่อที่จะตีตีบอลกลับไปให้มันพอมันกระจายไปมันก็จะทำลายได้เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ก็จะไม่มีไม่มีบอสก็จะอ่าเล่นเด้งเด้งกันตามสะดวกเลยเนาะคุณอ๋อมา <laughs> ลูกแรกเราก็เราก็เอาเลยเหรอคุณ <laughs> โทษโทษอันนี้เดี๋ยวเขาอ่าเออ เออรอรอจังหวะนิดนึงนะคุณอือหื เราอยากเปลี่ยนเป็นธาตุอื่นบ้างอ่ะนี่แน่ ทีนี้ก็ นี่หุยเสียเสียเลยโถเอ๋ย นี่แน่เปลี่ยนเป็นธาตุลมไปนะคะโอ้โหมันมันทำลายได้นิดเดียวอ่ะ เอ่องั้นก็เอาแบบนี้แล้วกันนะคุณ อืมโอเคเดี๋ยวเราเราดูบอลเราด้วย เปลี่ยนเป็นธาตุลมมานะคะอ่า นี่นี่นี่เปลี่ยนเป็นธาตุ ธาตุ <laughs> นี่นี่นี่เอาธาตุนี้มามันแล้วนายไปอยู่ตรงนั้นเราไม่ได้ในนี่ดีทำลายบล็อกขึ้นเสียงเอาเราทำลายได้แล้วเหรอ โอเคเรายิงไปนะคะระหว่างที่ที่บล็อกมัน <laughs> มันก็จะเด้งๆกันอยู่ในนั้นนั่นแหละคุณปล่อยมันเด้งไปก่อน โอเคหุยอันนี้ดี <laughs> คุณเผอิญได้ได้มาพอดีเลย โอ้โหเดี๋ยวเราเรา ปล่อยปล่อยบอลเขาอยู่ตรงนั้นในนั้นกันไปก่อนฮ่านายอย่าเอาออกดิ <laughs> นายออกมา <laughs> ทำไมเรา โอ้ยนายเข้าไป เข้าไปเข้าไปเยอะๆเข้าไปลึกๆอือหือ แต่ได้หกพันแล้วนะคุณ ประมาณนี้นะคะไม่ต้องไม่ต้องแบบซีเรียสมากฮ่าจะซีเรียสก็เพราะว่าบอลเหลือน้อยนั่นแหละ <laughs> คนเราพอขึ้นเสียงปรากฏแล้วแล้วนายปรากฏแล้วลึกเชียวนะ ได้ไหมโอเคเราได้บอลมาสองสองบอลนะคะปล่อยน้องตีกันไปอยู่ตรงนั้นแป๊บหนึ่งโอเค น้องน้องอย่าอย่าเพิ่งออกมา นี่แน่ขอขออันนี้อีกอันนึงโอเค เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอุ้ยไปทัน เธออย่าเธออย่าอย่าไปอย่าไป เธออย่าไปขออีกอันหนึ่งยังใช้งานไม่ได้อย่าไปเดี๋ยวจะเก้าพันหกแล้วโอ้โห เกือบได้หมื่นหนึ่งแล้วไหมล่ะ แหม <laughs> เวลาท้าทายมันมีให้เล่นสองนาทีเนาะคุณเพราะฉะนั้นก็จะประมาณนี้นะคะน่าจะได้มากกว่านี้ถ้าเกิดว่าคุณเด้งบอลเร็วๆหลายคนอะไรประมาณนี้ไม่ใช่หลายคนหลายบอลนะทีนี้ก็เก็บรางวัลเหลือรางวัลอันสุดท้ายนะคุณเดี๋ยวอันสุดท้ายน่าจะมี quest เล็กๆน้อยๆเราก็เลยเผื่อเวลาไว้นะคะสำหรับสำหรับอันสุดท้ายแต่วันที่เราลงคลิปคือมันมันเปิดครบแล้วเราแนะนำว่าวันที่เราลงคลิปเนี่ยคุณเข้าไปเล่นเลยนะคะเพราะว่ามันจะเหลือเวลาอีกอีกไม่มากแล้วคุณเนี่ยอย่างวันที่เราทำคลิปคือวันที่เราลงคลิปก็จะเหลืออีกสองวันใช่ปะเรียบร้อยนะคุณ <laughs> ก็จะเปิดครบแล้วเหลือเล่นอีกวันเดียวแค่นั้นนะก็ <laughs> ก็หมดแล้วก็ไปอัปเดตหน้าเลยคุณแล้วก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย